ครับก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่ เปิดกล่องกับ ลุงเมเยอร์เนี่ยกล่องเนี้ยครั้งแรกก็ได้ขนนกเป็นอะไรอะไรที่ดีมากแล้วก็ช่วงนี้มีกล่องเข้าครับกล่องแร่แล้วผมก็ ตอนแรกเงินมันพอซื้อไง ลูมี่พอซื้อก็เลยซื้อตอนนี้มันไม่พอละ ได้มาอันนึง ลุงเมเยอร์ทำไงดีนี่นี่ ไหนวะเออนี่นี่นี่ เอ้าไม่ใช่สิ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่นี่ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกันเนาะ ดูสิว่าจะได้ของดีไหม เปิดเลย ไอ ดี เดียวครับเล่น ไอ ดี เดียวแท้ๆเลย ก็ ไปทำงานครับ มีเวลาก็เล่นไม่มีเวลาก็ปล่อยผ่าน เปล่า ก็น่าจะเป็นของไม่แรเท่าไหร่นะรู้สึกได้ความรู้สึกได้เลยว่าไม่แรครับ หนึ่งอันที่ท้วนเกลือไม่เกลือ แล้วแต่จะกบโปรด คอมมอนครับโอเค ตามนั้น <laughs> โอเคครับแค่นี้แหละคลิปวันนี้มีแค่นี้จริงๆ ไปละบุยบุย